UNISEX นะครับ ตัดแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ มีเชื้ออยู่ตรงปลายไม่ใช่ผมธรรมชาติ นะครับ ก็ สวยดี เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่า อ่าเรา ไม่รู้จักมัน เราก็จะตัดแบบสเปะสปะ จริงๆแล้ว UNISEX ตัดยากมากนะครับ วันนี้ก็จะสอน UNISEX โดยคร่าวๆนะครับอ่ะกล้องไปตรงนี้ เห็นนะครับว่ามันสวยงาม แล้วมันก็ทำไมไม่ต้องยุ่งยาก นะครับ เราก็จะมาเช็ค UNISEX กันว่าเราทำยังไง UNISEX เนี่ย อันนี้ cutting ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับ อืมที่เดิม เรามาดูนะครับ front crown ดู front ก่อน เห็นไหมครับวงแรก สวยงาม ดึงขึ้นมา ตวัดไปข้างหน้า หน้าสั้น เห็นไหมครับ หลังยาว ตวัดวงนี้ออกมา เป็นมงกุฎ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ห้าหกนิ้ว อันนี้ก็กลายเป็นอะไร เจ็ดนิ้ว แปดนิ้ว เก้านิ้ว เห็นนะครับ พอหลังจากนี้ เจ็ดนิ้ว แปดนิ้ว เก้านิ้ว เราก็แสกกลาง ข้างหน้าเป็นอะไร สั้น ข้างหลังเป็นอะไร ยาว เนี่ยเราเช็คเราก็เห็นเนี่ย หน้าสั้น เนี่ย แล้วหลังยาว เสร็จปั๊บหน้าก็ต่อหน้า กลางก็ต่อกลาง ยาวก็ต่อยาวกล้องนี้ นะครับเนี่ย ผมที่เราเช็คเนี่ย สั้นก็ต่อสั้น เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันสั้น ก็ต่อกับสั้น กลางก็ต่อกับกลาง ยาวก็ต่อกับยาว มันก็เป็นสั้นกลางยาว ต่อตรงนี้
ต่อ
อ่ะ สั้นกลางยาว นักเรียนดูนะ สั้น ต่อกับสั้น กลาง ต่อกับกลาง ยาว ต่อกับยาว นักเรียนเห็นไหมว่า เวลาครูสอนเนี่ย ครู follow ผมอะไปข้างหน้า เพราะนั้นเวลา follow ผมไปข้างหน้า ข้างหลังเนี่ย มันก็ยาว นักเรียนดู เวลา follow ผมไปข้างหน้า ข้างหลังเนี่ยมันก็ยาว มันก็จะเรียงกัน สั้น กลาง แล้วก็ยาว เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ทำรอบ พอทำรอบเสร็จปั๊บ เราก็ตัดเป็นตัว V ข้างล่าง เห็นนะครับเนี่ย เป็นตัว V ข้างล่าง ยาวตรงนี้ แล้วก็สั้นข้างๆ หลังจากนั้นเราก็ชกยกไล่ เห็นไหมครับ ยกไล่ เราก็จะเห็นส่วนที่มันโผล่ออกมา เราก็ cutting ทิ้ง อันนี้เป็น feeling นะครับ พอข้างล่างเป็นผมดัด มันจะหด ข้างล่างเนี่ย เป็นผมดัด มันจะหด ผมตรงเนี้ยมันมีเชื้ออยู่แค่รอบเดียวมันหดไม่มากผมตรงเนี้ยมันมีเชื้ออยู่รอบครึ่งมันก็หดนิดหน่อยแต่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมมันยังมีเชื้อส่วนข้างบนมันไม่มีเชื้อมันก็เลยหดมากไม่มากมากไม่เท่ากันคราวนี้เราจะทำให้ตรงเนี้ยแคบและข้างหลังทุยเราก็ต้องการทำไมต้องการให้เนื้อผมตรงเนี้ยฟุบลงต้องการเนื้อผมตรงนี้เต็มเราก็ต้องการข้างๆฟุบลงเราก็ทำให้เป็น feeling เนี่ยเอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เอาไม่เอา เรียงกันแล้วเราก็แบ่งตรงนี้ออกเพราะข้างบนเราจะไว้เราจะไว้ให้มันทุยที่สุดแล้วก็มีเอาไม่เอาเอา ไม่เอาเห็นไหมเอา ไม่เอาเอา ปล่อยผมข้างบนลงมาเหลือข้างบนไว้เห็นไหมแล้วเดี๋ยวข้างบนมันหดกลับไปตรงนี้บางมันก็จะทำให้แคบบางคนตัดผมแล้วตรงนี้เป็นไม้พายเป็นไม้พายเพราะว่าไม่ได้เผื่อตรงนี้ไว้นั่นเลยเห็นไหมตรงนี้ทุยแล้วตรงนี้แคบตรงนี้มันเลยดูทุยอ่ะสอนทางนี้ใหม่อ่ะเอาไม่เอาเอาไม่เอาฝั่งนี้ผมน้อยอยู่แล้วเราไม่ทำเราทำข้างล่างนิดเดียวผมสองฝั่งไม่เท่ากัน ทำนิดเดียวเมื่อกี้ทำลึกกว่านี้นะคะเสร็จแล้วก็เปิดแล้วก็เอาไม่เอา ฝั่งนี้ผมน้อยกว่าฝั่งโน้น เห็นไหมเราก็ทำนิดเดียว ช่อต่อไป เอาไม่เอาเหมือนเดิม ข้างบนเราไม่ทำ เราต้องการอะไรต้องการให้มันหนา ส่วนตรงนี้ ชั้นที่สาม ถ้ามันมีเราก็เอาออกหน่อย เสร็จแล้วนะครับ UNISEX คราวนี้เรามาดูข้างหน้ากี่นาทีแล้วกิ้ง
ห้าค่ะ
นี่เรามาดูข้างหน้ากันนะครับเราจะตัดให้เป็นผมธรรมชาติเห็นไหมครับมันหนาเราก็ทำให้มันเป็นม้าปิวๆช่อหนึ่ง เห็นไหมคะม้าปิวๆ ไม่ได้ม้าจริงนะม้าแค่ปิวๆ ช่อหนึ่ง เห็นไหมแล้วเราก็ cutting ม้า เห็นไหมตรงกลางมันบางข้างๆมันทำไมหนาเราก็ทำไม back scissor ให้ข้างๆมันเป็นธรรมชาติตรงกลางไม่ทำเพราะอะไรเพราะมันมีผมน้อยอยู่แล้วอันนี้ชั้นแรกเห็นไหมคะแล้วก็เอาสามเหลี่ยมข้างบนเรามาบวกเป็นชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่สอง ทำเหมือนเดิมนะครับชั้นที่สองก็ทำไม back scissors เสร็จแล้วก็ชั้นที่สาม ปล่อยออก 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 freehand เราก็ได้ผมที่สมบูรณ์แบบ นะครับ แล้วถ้าตรงนี้มันหนักนะครับ เนี่ยมงกุฎมันหนักใช่ไหมฮะนักเรียน เราก็ทำไมเอาตรงปลายออก ต้องดูเชื้อก่อนนะครับ ว่าควรจะเอาออกไหม แล้วเวลาตัดมันทื่อไหม เพราะเนี่ยเอาออฟเพลิมันอยู่ตรงนี้ ผมดัดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราทำลึกลงไป มันก็จะไปเติมไปเจออะไร ไปเจอผมตรง เราก็ทำแค่ตรงผมดัด ถ้าไปเจอผมตรงต้องระวังนะ มันมาตรงข้างล่างมันก็ไม่สวยเลย อ่ะ ตรงนี้ทำให้มันอีกช่อหนึ่ง เพื่อให้มันเกิดความเบา นักเรียนเข้าใจนะ แต่ละทรงทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราทำเพราะอะไร เพราะคือคนนี้ แต่คนอื่นนักเรียนเขาไปแก้ไขตามสถานการณ์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ UNISEX เป็นไงเดี๋ยวว่ากันสวัสดี ผมมาอุ่นก่อนนะครับ แล้วก็พอผมเริ่มอุ่นใช่ไหมเซลล์ผมก็จะเปลี่ยนแปลง ที่ไปหยิบโลมา เอาโลมาแล้วเอาง่ามๆมา ช่อแรกก็ตามมาตรฐานเลยเห็นไหมคะ อันแรกเลย คืออะไรคะ ความเด็ก <laughs> ม้า เห็นนะคะ พอเราจิกม้าลงไปใช่ไหมคะ เราก็ใช้โลใหญ่ คว่ำ เราจะตักให้มันทำไม เป็นธรรมชาตินะคะ ซิกแซก เนี่ย นักเรียนเข้าใจนะคะ ซิกแซก พอซิกแซกปั๊บมันก็จะมีเข้ามามั่ง ออกไปมั่ง เข้ามามั่ง ออกไปมั่ง แล้วเราอยากได้แค่ไหนเราก็โยงเอา ช่อแรก ม้า อันนี้เนเจอร์นะคะ ของเนเจอร์อันใหญ่ ใหญ่ แค่เนี้ย นักเรียนดูนะ เนี่ย แล้วก็ดึงให้ตึง แล้วก็เอางาบงาบงาบ เนี่ย เสร็จแล้วก็ได้ละอันหนึ่งเห็นไหม มันจะไปยากอะไรนักเรียนดู อันต่อไปนะคะ เสย ใช้แกนอันเดิมมันใหญ่ เนี่ย แล้วก็เอา แกนอันใหญ่เหมือนเดิม เห็นไหมคะ จับ ดึงให้ตึง แล้วก็ผลักเข้ามา โล อันที่สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไมเราต้องตึงถึงผมสองที ดึงให้มันตึงไงคะ แล้วตัวของผมจะมีความวาว ถ้าเราพันลงไปเฉยๆอะ ผมมันจะยับ เนี่ย เห็นนะคะ พอพันสามอันนี้เสร็จ อันต่อไปก็เล็กแล้วค่ะ เนี่ย ทั้งหมดคือการตัดแบ่งนะครับนักเรียน แล้วพอเราทำเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็ก้มหัวลูกค้าลงฉีดสเปรย์ แล้วก็ไปเลยสามวันลูกค้าก็สามารถที่จะทำไม สามารถที่จะไปนอนได้ที่ไหนที่ไหนโดยที่ไม่ต้องสนใจกับผม ไม่งั้นก็จะต้องม้วนโลซ้ำ เนี่ยแล้วนอกนั้นก็จะมาใช้แปรงกลมเห็นไหมจิก เนี่ยจิกขึ้นมา เห็นไหมคะจิกแล้วลาก เนี่ย นักเรียนเห็นนะเนี่ย พัน สองทีเอง เห็นไหมหนึ่งให้ปลายมันเลี่ยม เนี่ย สอง เห็นไหมพอเสร็จแล้วเราก็ทำไมม้วน คาไว้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนักเรียนนิ้วเนี่ย มันไม่สามารถเลยนะที่มันจะหนีไปไหนได้ เห็นนะคะเสร็จแล้วก็อันต่อไป ใหญ่ขึ้นเมื่อกี้อันเล็กนะครับอันนี้ใหญ่กว่า เนี่ยแปรงอะมันใหญ่กว่านิดนึง เนี่ยแล้วเราก็ section ผมออกไป อันต่อไปก็ทำแบบหยาบๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำละเอียดเพราะมันเป็น feeling ดัดให้เป็น feeling ไม่ใช่เอเซตให้มันเป็น feeling ไม่ใช่เอาจริง โอ้ยให้มันเป็นลูกๆอยู่ไปถึงเมืองจีนเลยไม่ใช่นะคะลูกค้าก็ยังต้องสระผมต้องทำชีวิตให้มันสบายๆ เนี่ย แล้วอันต่อไปนะครับเราไม่ต้องม้วนโลแล้วเราก็ให้เด็กจับเอาอันหนึ่งเห็นไหม ทำแล้วก็คานี้แล้วก็ปล่อยอันนู้นเนี่ย เนี่ย คาอันหนึ่งเนี่ยแล้วให้เด็กจับ แล้วก็ทำอันนี้ เห็นไหมกล้องเหวี่ยงมา อืม เนี่ยแล้วก็ให้เด็กจับพอเสร็จแล้วเราก็ปล่อยอันนู้น มันก็จะสวยละ อันนี้เรียกเซตแบบ feeling นะครับ เซตให้มันแบบว่าให้ปลายมันกระดุกกระดุกแบบฝรั่ง ไม่ได้เอาแบบโอ้ยเป็นตายจะต้องให้มันอยู่ไปเลย ได้เสียไปเลยตายให้มันแข็งไปเลยอะไรเปล่านะคะคุณโกก็ทำให้มันแบบดุกดิกดุกดิก แล้วมองหน้าเขาด้วยนะว่าเขาอายุเยอะอย่างแล้วยิ่งแก่ก็ยิ่งทำไมทำแข็งคนแก่ก็ไม่กลัว เนี่ยแล้วถ้ารักยมไม่อยู่ทำไงรักยมไม่อยู่ก็เอาอะไรเอาแปรงมาแล้วก็เอาอะไรเอางาบๆมาจับไว้ทีละอันทีละอันทีละอันใช่ไหมคะอืม นักเรียนต้องระวังนะการแบ่งผมหนาจะทำให้ผมไม่เสมอและไม่สวยเท่ากัน
หกนาที
โอเคพักอันนี้ไว้ก่อน เห็นไหมคะคราวนี้ก็เหลือแต่แถวล่าง เห็นไหมนักเรียนดูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคราวนี้ก็เหลือแต่แถวล่าง ไปทางโน้นออกไปทางโน้นสิ อ้อมหน้าลูกค้าแบบ เนี่ย อืม สอนหัวนี้นะครับ ถ้าเป็นผมตรงนักเรียนก็ต้องทำไมจ่อเยอะกว่านี้แล้วก็ทำไมใส่มูสแล้วก็เอาจริงดึงไปเลยให้หน้ามันหงายไม่งั้นมันก็ทำไม ไม่งั้นมันก็เอาไม่อยู่ใช่ป่ะนักเรียน อืม เวลาเราดัดนำไว้นะครับ แล้วเราก็ทำงานเนี่ย นักเรียนดูมันแค่ทำไมแค่มีความร้อนนิดๆอ่ะมันก็โอเคแล้ว อืม เออออกมาให้เจเม็ดหนึ่งใช่ไหมเธอแหกปากไปเยอะใช่ไหม ลูกค้าก็บอกว่า
เสียง
นางสาร หมดละไม่มี
ไม่แล้ว
อืม
หมดพอดีเลยเม็ดสุดท้ายเลยของ
อืมลักกี้ นักเรียนเห็นไหมเนี่ย ครูม้วนเบาๆนะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆแกะออกมันไม่ได้แกะง่ายๆนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเวลาพันน่ะมันจะพันในแนวอีกแนวหนึ่งเนี่ยติดกันเห็นป่ะ เห็นไหมเนี่ยแล้วถ้าสมมติเราไม่ดึงโคนนะลูกค้าก็จะเจ็บ เนี่ยแล้วก็เหลือแค่อะไรสองอัน ที่มันติดเพราะว่าแปรงเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้นี้นะนักเรียนแปรงฟาร่ามันจะมีผมดักอยู่ข้างในถ้าไม่มีผมดักอยู่ข้างในอ่ะมันจะติด เดี๋ยววันต่อไปมันก็ไม่ติดละมันติดเพราะว่ามันเพิ่งเปิดออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เองมาแล้วก็เลยจิกจิกผม อ่ะนักเรียนเห็นแล้วนะเนี่ยว่าครูอ่ะไดฟาร่าให้นักเรียนดูแล้วก็เป็นฟาร่าที่แบบเขาเรียกอะไรเล่นๆน่ะไม่ได้เอาจริงนะนักเรียนนะ เธอทำเล่นๆอืม กล้องเข้าไปตรงนั้น เนี่ย เราก็ได้ผมฟาร่าเล่นๆหัวหนึ่ง ซึ่งมีเชื้อตรงปลายหน่อยๆแล้วก็ สโลไว้ ขอแปรงอันแรก อันนั้นแหละออก เนี่ย แล้วก็หวีเล่น ฉีดสเปรย์ไปงานเลยแรงๆแปรงให้มัน สลวยให้หมด เนี่ย UNISEX กึ่งฟาร่า จำได้ไหม คนที่ไว้ผมยาวเคลียบา จำไว้เลยนะนักเรียนนะ นักเรียนจำไว้เลยนะ ทรงเนี่ย จะต้องใช้จนวันตายเลย The UNISEX ฟาร่า เห็นแล้วนะคะว่าทำยังไง ตั้งแต่นี้ต่อไปนักเรียนก็จะรู้ละ แต่สอนหัวอื่นไม่ได้นะ หัวนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง คือครูต้องการฟุ้งๆแล้วผมติดเชื้อนิดๆ ถ้าไม่มีเชื้อเลย หรือมีเชื้อมากกว่านี้ ก็ต้องดึง แล้วก็ต้องเลือกแกนเลือกอะไร ใช้หัวคิดนะ วันนี้สอนในเบื้องต้นแค่นี้ เซ็ตฟรีด้วยนะหัวเนี้ย